ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะจะพาไป เที่ยววัดน่วมกานนท์กันนะคะเพื่อไปกราบขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูงห้าเมตรและพญาปุริศาสตร์ค่ะรวมถึงนะคะได้ไปกราบขอพรหลวงพ่อหายค่ะพระปางเปิดโลกที่ท่านอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะที่เราจะไปได้ไหว้พระขอพรกันแล้วนะคะก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เช่นเดิมนะคะคือตอนนี้ค่ะทางวัดน่วมกานนท์ค่ะเขาได้ดำเนินการจัดสร้างวิหารขุมพระนอนนะคะพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยนะคะได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่นั่นเองนะคะใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครซึ่งวันนี้เรามีสกู๊ปมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง ห้า เมตร และพระยาปุริศาสตร์ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการค้าการขายแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนและพญาปุริศาสกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะเพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้างก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรมให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
และได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันอีกด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ สอบถามรายละเอียดวัดน่วมกานนท์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ